สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้เป็นการติวข้อสอบ O-NET วิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นป .6 ประจำปี 2561 ค่ะ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะคะ ข้อที่ 23 What is the diary about? อันนี้นะคะจะต้องอ่านไดอารี่นี้แล้วก็ตอบคำถามข้อ 26 ถึงข้อ 23 ถึงข้อ 27 ค่ะ จะแปลได้นะคะไดอารี่ของมาเรีย วันที่ 16 มกราคม 2019 ค่ะ การเดินทางไปชายหาดครั้งแรกของฉันมันน่าทึ่งมาก มันเป็นไฟลต์การเดินทางที่ยาวนานที่สุด หน้าต่างของรถบัสแสดงให้ฉันเห็นถึงทุ่งหญ้าเขียวขจีที่สวยงามมาก เราพักในช่วงเวลาสั้นๆที่อยุธยา ใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงเพื่อเดินทางไปยังชายหาดในจังหวัดเพชรบุรี และเรารับประทานอาหารตอนกลางวัน ใกล้เที่ยง ใกล้ทะเล ใกล้ชายหาดค่ะ ฉันเรียนรู้วิธีการแกะปูด้วยตัวเอง เรามาพักกันที่ศูนย์ฝึกรามา 6 นะคะ อย่างสนุกสนานใกล้ชายฝั่งทะเล ฉันมีความสุขมากที่ได้สูดลมกลิ่นทะเล ฉันมีความสุขมากกับทริปนี้ค่ะ ไดอารี่นั้นนี้นะคะ เกี่ยวกับอะไร ข้อที่ 1 นะคะ The Beautiful Green Fields เป็นเกี่ยวกับทุ่งหญ้าที่เขียวขจีค่ะ ข้อที่ 2 นะคะ The Beach in เพชรบุรี เป็นชายหาดที่เพชรบุรีค่ะ 2 นะคะ Maria's longest journey ก็คือการเดินทางที่ยาวนานที่สุดของมาเรีย และข้อที่ 4 นะคะ The Rama VI Training Center นะคะ ก็คือเป็นศูนย์ฝึกรามา 6 นั่นเองค่ะ ข้อนี้นะคะจะต้องตอบข้อที่ 3 ค่ะ เพราะว่าไดอารี่นี้เป็นการเล่าเกี่ยวกับการเดินทางของมาเรียในครั้งนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ